บางส่วนทิ้งขยะลงถัง แต่ก็ยังมีอีกบางส่วนที่ทิ้งขยะไม่ลงถัง ทำให้เกิดพวก single use plastic เช่น หลอด กล่อง แก้ว ถุงขนม ขวดพลาสติก หรือถุงพลาสติกนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าว่า พวกเราจะทำยังไงกันดีกับขยะเหล่านี้
เพื่อน เห็นขยะใน มอ.เราไหม ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็เจอขยะเกลื่อนไปหมดเลยทุกที่เลย ไม่มีการจัดการเป็นระบบเลยเหรอ ที่จะทำให้ขยะเหล่านี้เกิดประโยชน์
งั้นพวกเราไปถามผู้รู้กันดีกว่า ว่าจะมีการจัดการกับขยะเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง
มีวิธีแก้ปัญหาเรื่องขยะอย่างไรให้เกิดประโยชน์
งั้นเราก็ลองทำพวงกุญแจหรือโมบายจากขวดพลาสติกไหม เพราะขวดพลาสติกที่เราดื่มไปหากทิ้งไว้เฉยๆ ก็จะมีแต่สร้างขยะ ลองเปลี่ยนมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความน่ารักและทันสมัยกันดีกว่า อุปกรณ์ในการทำได้แก่ขวดพลาสติก กรรไกรหรือคัตเตอร์ เชือกหรือเอ็นใส สีเมจิกหรือสีน้ำ และของตกแต่ง
ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่ 1 ล้างขวดพลาสติกให้สะอาด แล้วตัดเป็นชิ้นๆ เช่น ก้นขวด ตัวขวด หรือฝาขวด ขั้นตอนที่ 2 ให้ความร้อนด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์จนพลาสติกละลาย ขั้นตอนที่ 3 นำพลาสติกมาตกแต่งให้สวยงาม สร้างลวดลายหรือติดริบบิ้น ขั้นตอนที่ 4 นำชิ้นพลาสติกที่ตกแต่งเสร็จแล้วหลายๆ ชิ้นมาร้อยต่อกัน ให้มีความยาวตามที่ต้องการ
ขั้นตอนที่ 5 ผูกเชือกเข้ากับคานไม้เล็กๆ หรือไม้แขวนเสื้อ เพื่อทำเป็นโครงโมบาย
เฮ้ย ดูน่าทำมากเลย ดูง่ายและสวยมากด้วย
แต่ถ้าเราทำกันสองคนมันจะน่าเบื่อ เราไปชวนเพื่อนๆ ทำโมบายจากขวดพลาสติกกันดีกว่า
มา
เพื่อนๆ เราไปทำโมบายจากขวดพลาสติกกันดีกว่า เพื่อจะได้ช่วยลดขวดพลาสติกที่มีอยู่ใน มอ.เรา แถมยังช่วยเพิ่มคุณค่ากับขวดพลาสติกด้วย น่าสนใจนะ เหมือนจะได้ช่วยลดขยะใน มอ.ของเราด้วย
ใช่ก็ดีนะแล้วโมบายทำยังไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
อุ้ยทำอะไรกันอ่ะสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ สวยมากเลย แต่ว่าคือมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยอ่ะ
จริงเห็นด้วย
ทำไงดีล่ะ ขนาดลดความร้อนแล้วแต่กลิ่นก็ยังเหม็นอยู่เลย
งั้นพวกเราไปถามผู้รู้กันอีกทีดีไหม จะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้
ได้เลย
ดีนะ
เราจะแก้ปัญหาเรื่องมลพิษที่ส่งผลมาจากขวดพลาสติกที่เราเผาไหม้ได้อย่างไรดี
งั้นเราจะมาคุยกันเรื่องการใช้ถ่านกัมมันต์เพื่อแก้ปัญหากลิ่นและมลพิษจากการเผาขวดพลาสติก เวลาเรานำขวดพลาสติกไปเผาจะเกิดควันกลิ่นเหม็นและสารพิษออกมา ถ้าเผาไม่สมบูรณ์ก็จะมีก๊าซอันตราย เช่นเบนซีนฟอร์มัลดีไฮด์หรือแม้กระทั่งไดออกซิน ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพของเราและสิ่งแวดล้อมเลย แล้วถ่านกัมมันต์ช่วยได้อย่างไร ถ่านกัมมันต์หรือ Activated Carbon เป็นถ่านที่ผ่านกระบวนการทำให้มีรูพรุนจำนวนมาก มีพื้นที่ผิวเยอะมากๆเลยค่ะ ลักษณะเหมือนฟองน้ำที่มีรูเล็กๆเต็มไปหมดเวลาอากาศหรือควันผ่านถ่านกัมมันต์จะดูดซับสารที่มีกลิ่นและสารพิษบางชนิดไว้ในรูพรุนของมัน ทำให้กลิ่นไม่พึงประสงค์และสารบางอย่างถูกกักเก็บ ไม่ลอยออกมารบกวนเรา ตัวอย่างเช่น กลิ่นเหม็นไหม้จากพลาสติก หรือสารอินทรีย์ระเหยง่ายถ่านกัมมันต์สามารถดักจับไว้ได้ จึงมักถูกใช้ในเครื่องฟอกอากาศ หรือระบบกรองอากาศในโรงงาน แต่ต้องบอกความจริงว่าถ่านกัมมันต์ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด ก๊าซบางชนิด เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์หรือสารพิษรุนแรงอย่างไดออกซิน ถ่านกัมมันต์ไม่สามารถกำจัดได้ จำเป็นต้องใช้เตาเผาที่ควบคุมอุณหภูมิสูง และมีระบบกรองหลายชั้น
ดังนั้นถ่านกัมมันต์สามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นและสารบางส่วนจากการเผาขวดพลาสติกได้ แต่ไม่ใช่เป็นวิธีการที่ดีที่สุด
วิธีการที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการเผา และนำขวดพลาสติกไปรีไซเคิลหรือประดิษฐ์เป็นสิ่งของใหม่ จะช่วยโลกและสุขภาพของเราครับ
โดยกลุ่มของเราได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อช่วยลดปัญหาจากการเผาขวดพลาสติก ซึ่งเราได้ใช้เป็นพื้นที่ปิด และใช้กล่องสแตนเลสโดยมีท่อกำมันคอยดูดสารมลพิษ เพื่อช่วยลดปัญหาอากาศของเรานั่นเอง
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.